สบายดีพี่น้องปองไปายมานี้เฮามาเบิ่งเงินจันนำกันเด้อมานี่เด้ออันนี้มันขึ้นมาสันสองแล้วนีเนาะเริ่มต้นไทยคลิปถ่ายวิดีโออยู่สันสองมีนักท่องเที่ยวมาเบิ่งกันหลายพอสมควรในตอนเศร้าของวันที่วันที่สิเก้านาะวันที่สิจะมีการวางวัตถุเก่าแก่ การดนตรีเปิดคองเป็นแสงอันนี้มันโูปเนาะที่กับชาทายไ้น,นี่ฮูปต่สมัยตะกนนี้เอาไปเบิ่งพร้อมกันเลยเดอ้อกำลังโลเบิ่งเนาะอันนี้ที่ว่าอยู่สัน้นสั้นที่สองนี่สั้นที่สองทางเข้าทางเข้าเราลองเข้าไปเบิ่งพร้อมกัน เขาไปเบื้องข้างในเบื้อนีณเนาะเข้าเบื้องข้างในว่ามันจะเป็นอย่างไรโโงานบ่พี่น้องงานบ่ผู้ใดมาหลวงพ่อบางอ,อาจจอย่าลืมเด้อมาเที่ยวมาสมอยู่หลังวัดเสียงม่วนหรือว่าอยู่บ้านเสียงม่วนเนาะกองผู้ศรีจมีการวางแสดงเครื่องวัตถุกเ,กเก่าแก่วัตถุกเก่าแก่เนาะ จะมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เครื่องของเครื่องไซ้อันนี้ที่เป็นคัดชื่บุคคลจะเป็นเครื่องบาซีสู่ขวัญนอหนีเน,น,นะแต่บนเนใจว่าเป็นเครื่องอย่างเพิ่นเออนี่เป็นเครื่องเก่าของแกอยู่นี่แหละ เงินจันมรดกหลวงพ่อบางเงินจันมรดกหลวงพ่อบางโอ้มีโคมไฟเนาะโคมไฟแล้วตะเกียงอันนี้ตะเกียงระ,ะ,ะบงทรงอะ่ะที่ว่าเพิ่นใไซสมัยตะกี้บ่ทันมีไฟฟ้าเนาะเวงไฟฟ้า,าไใไ,ไซน้ำมันใไซน้ำมันไต้เอากาสิซะมีหลาหลายอันนี้แม่นบาซีสู่ขวัญเนาะเขาจะว้าเรื่องอความเป็นหมาหรือว่าการสู่ขวัญ ของเซาวลพบางอันนี้มนแม่แม่แม่ข่าวนางเพียออนซีภรรยาของท่านทองสใสยศเนี่ยเนาะยศบสมัยตะกี้เนอ,อินโบแจ้งประเนเพราะว่าเทคโนโลยีในการสร้างกองถ่ายหูบย่างบุทันทันสมัยแต่ว่ามีภาพไว้ได้สามีกระทืาดีแล้วเนาะ,นะจะมีทั้งภาษาลาวและภาษา ภาษาอังกฤษเนาะที่ว่าติดใบตามฝาคำอธิบายต่างๆเกี่ยวกับงันจันมาวันนี้เราเข้ามาห้องห้องโถงใหญ่ห้องห้องใหญ่ี้เนาะมาเป็นห้องใหญ่ทำกันจะมีคำว้า,าเกี่ยวกับอันน่ะบตาบอลเตะบอลบอ,อยู่ในห้องนี้เนาะอันนี้มันูภาพเกา่าๆสมัยตะกี้แหละบางแต่การนุ่งถือเนาะการนุ่งถืออันนี้ก็คือกันนี่ มาหลายปีแล้วก็บอกกันว่ามีประวัติความเป็นมาจากปีแล้วห้องภาพนี่เนาะอันนี้จะเป็นห้องนอนเ,เนาะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นห้ามนั่งคือว่าเข้าเบื้องได้เนาะเข้าเบื้องได้ห้องนอนเนี่ยห้องนอนจะเป็นอันนี้มันเขียนว่าห้ามนั่งเนาะเบื้องได้นี่ยห้องนอนมันจะมืดเนาะตะกี้มันจะมีโคมไฟมีตะเกียงแบบนี้เ แต่ว่าห้ามจับเดอ้อผู้ใดมาม่นมีปลายอยู่นี่เนาะป้ายเตือนอันนี้เป็นบอนแต่งตัวเนาะบอนแต่งตัวของเพิ่นอันนี้ก็จิเป็นโคมไฟมีตะเกียงคือกันอันนี้ก็ได้ตังอยู่สองข้างเนี่นเพื่อว่าแต่งหน้าแต่งตามันอาน,นาเห็นเห็น <ๆ S 2> แจ้งเขาและเนาะเห็นแจ้งเขาและมามากลับมาห้องนี้คือเก้าไปนี่อันนี้จะเป็นชุดนุ่งเนาะของเตชุดนุ่งของผู้ชายเนาะนี่เนาะชุดนุ่งของผู้ชาย อันนี้ก็จะเป็นสุดนุ่งของผู้หญิงสุดนุ่งของผู้หญิงจะมีคำแนะนำด้วยนี้เนาะสำหรับสุดนี้การแต่งกายบ่อน,นี่เนาะการแต่งกายประจำวันของคนสมัยตยะกี้อัสสันซะเนาะข้าพเจ้าก็บพสร้างอธิบายอธิบายไปหลายกับยันบุึก <c oughs> อันนี้การแต่งกายของผู้ชายเนะเาะอแทนใดได้เบิง้งคลิปนี้ก็อ่านเบิง้งเนาะ อันเบิ่งนี่จะมีเครื่องใส้ของเพิ่นอยู่ลำตู้แบอันนี้เนาะลำตู้แต่ว่ามันสิบูเจงปันใดปูแจงปันใดอันนี้เขาใส่แล้วแบบมีเงินมีเงินแต่เก่าเงินใส่ต่เกาเงินโลหะสมัยตะกี้ก็มีถุงใส่เพื่อนเนี่ถุงเครื่องใส่ใส่ถุงใส่เครื่องใส่ของแต่สมัยตะกี้อมาเบิ่งทางนี้ต่อเนาะเบิ่งทางนี้ต่ออันนี้จะเป็นจังหวะของชีวิตวิธีชีวิตหลวงพ่อบางเนาะเนี่ยเนา ลองไปอ่านมั่งเดอ้อไปอ่านพร้อมกันได้บางคิปอันนี้เปนสุดแต่งกายม่ยิงลาวเนาะมายิงลาวอันนี้ก็เป็นห้องหนึ่งี่เป็นห้องไว้เครื่องนุ่งของถือเป็นตู้เนาะเสื้อผ้าผ้าห่มบ่อน,นอนอม,มีคำแนะนำอยู่ในนี้เนาะคำแนะนำอยู่ในนี้นี่ฮะ ภาในเบืเ้องคลิปก็จึงวิดีโอไ้แล้วก็อา่านเบื้องเนาะข้าพระเจ้าจะจึงใส่ข้อความเกี่ยวกับแต่ละห้องแต่ละห้องนี้ป้องเยี่ยมก็จะมีกันกันขโม,มยอย่างดีเนะาะกันขโม,มยอย่างดีมีเล็กมีไม้แน,น่นหนาดีอยู่อันนี้ก็เป็นชิเป็นโต๊ะตังครับแขกของเพื่อนได้น,นเนาะนีะเตียงมีเตียงมีบนวางคือชิ้นเป็บนบนวางน้ำหอนน้ำ,นำสาที่บง่งทรงเนาะอืม การปักดิงปักเซลดิงปักเซลมาเนห้องนี้ต่อห้องนี้ก็จะเป็นห้องไวเงงเเออ้เครื่องของคือการบอสเนาะเอาเครื่องของหัตถกรรมน้ำเกลียงมันมีคำแนะนำาน,นี้เนาะนี่คำแนะนำอย่านี้หัตถกรรมซาน้ำเกลียงอ,อ่าเนี่ยเป็นของวัตถุโบราณของบุคคลสมัยรุ่นเก่าเนาะสมัยรุ่นเก่าเอาไปซื้อต่อข้างหน้าอีก อันนี้ก็จะมีสี่ซอมีกระตาเนาะมีอันโตใส่เครื่องใส่ข้อมีกบไม้นี่กบไม้นี่กบไม้บูรานตะกี้แหละนีเนาะมีมีดมีกระตามีซามีอย่างต่างๆใส่เครื่องใส่ข้อเอาสืบต่อมาห้องนี้เนาะมาที่เป็นเฮือนครัวบ่อันนี้เฮือนครัวอันนี้เป็นบอลเครื่องกลางระหว่างระหว่างเฮือนใหญ่กับเฮือนครัว จะมีหล่าเนาะมีบอลปันไฟปันใหม่นั่งตังไหวอือจะมีคันใดขึ้นนี้แต่ว่าคน่คนห้ามขึ้นนี่คนลัดไว้เนาะมีหลา่ามีอย่างมีโคมมงทรงม,มีอยังต่างต่างอยู่แถวนี้เนาะจะมีไห,เหเ่เล่านี่มีไห่เล่าเล่าไห้แหละภาาเซนซาเลาไห้สมัยตะกี้เนาะอออันนี้จะเป็นระเบียงบอลมานั่งตากแดดนั่งลินนั่งนั่นเนาะ โอ้ oh, อันนี้มันเฮือนครัวจะมีคนต่างประเทศเ mm hmm. พิ่นมาเที่ยวมาเบิง่งมาชมเี่เฮือนครัวมีเออนี่อาหารเนี่ยอาหารอาหารหลวงพ่อบางมีเออมีอันนังรสชาติแล้วก็อาหารโอวซีไขอ่ออเนี่ยขยะเขียนวันนี้เนาะ อันนี้จะเป็นแอปเข้าติดเข้าห้อยไปตามฝาเหือ่อเมียนเครื่องเมียนของผ่เงาเข้าผ่าเข้า,า,ขาอันนี้เาเป็นบ่มเนาะภาษาอันนั้นทางแอดมินอยู่ทางเสียงกวงว่าบ่มวีเข้าอันนี้นะ่าวีเข้านนจะมีโคมกระเตียงห้องอยู่ห้องกินจะมาห้อยไว้ฝาแบบนี้เป็นสลีมักบวบผักบวกัวบอันวันนผะักเทียมมักพีชเนาะ ก็มีมอมอดิน,เ,นเครื่องปรุงแต่งอาหารตะไฟเนาะตะไฟมีตะไฟเป็นแบบนี้สมัยโมฮานสมัยตะก,กิอย่างั้จ้เอาถือว่าการถ่ายคลิปของข้าพเจ้าคลิปนี้ก็มาฮหอนี้ก็ใกล้กจะสิ้นสุดลงแล้วเนะาะใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว คือว่านี้อยู่สันเถิงเ้อสันเถิงเงนินจัดมรดกหลวงพระบางเนาะอยู่ั่นจะมีจุดให้เศร้าให้เศร้าเครื่องนุ่งแบบลาวๆเนาะจะมีใเศร้าแล้วก็ซื้อเลยก็ได้แล้วก็จะมีทางบ่อนซื้อําซาคาเฟ่อาหารกักินมีบ่อนนั่งลิ้นนั่งกินอยู่ร่มพันเนาะอยู่พันร่มมาจุดนี้ก็จะเป็น บอลเสพละนาดเนะเสบละนาดที่ซอทีคลองตีแซงเพื่อเป็นความบันเทิงของสมัยคนรุ่นเก่ากันซะบัดน,นี้เราลงมาเบิ่งสันลุ่มเนาะอยางมาเบิ่งนํำกันเบิ่งสันลุ่มจะมีบอน,นั่งบอลดินบอนทักบอนเสาวันนี้เนะที่ข้าพเจ้าว่าไปมอกี้เป็นบอนบริการเครื่องดื่มต่างๆที่เป็น มีแค่คนต่างๆที่มาเบิงมาชมอา่าอยากซื้อเนาะซื้อเกาแาฟต่างๆนี่ก็บอนนั่งรับประทานอาหารมาทางนี้ก็จะเป็นบอนนั่งเนาะนั่งนั่งพักเสาวาสันซาพักเสาอยู่กองล่างเขาเอิ้นกองล่างเนาะบางคนก็เอิ้นตารางจะมีผ้าเสือ้อมีหมอนเวลาไปเรียกไปว่ามาเมื่อยกันมานั่งพักนั่งพ่อนเมืเ่อกา็มีการจัดงานเนาะ จัดงานสลองบุญประเพณีต่างๆค่ะสุมเข้าสุมอาหารกันนี่จะมีสถานที่ครัวกินต่างๆอันนี้เป็นผู้คนทางชาวลาวและต่างประเทศมาท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวอันนี้จะเป็นจุดเฮียนหนังสือเพราะนอมีกระดานประมาณนั้นแหละเพราะว่าข้าพเจ้ากับบหูดีปันใดเนาะเกี่ยวกับ ที่มาที่ไปของมันเยียงแต่ว่าจะถ่ายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้บรรดาท่านบรรดาแขกได้เบิ่งได้ชมอ,อันนี้มันกองล่างเลยเครื่องหาปูหาปลาหาอยู่หากินของอสาวพื้นเมืองเราหลอกพบางตะกี้เนาะถ่ายให้บรรดาท่านได้เบิง่งได้ชมผู้ที่ท่านได้มาเนาะผู้ที่ามาได้มายากเบิ่งกับมาเนาะอยู่บ้านเสียงมนวนหลอกพบางเสียงมนวนหลอกพบางอันนี้ก็เป็นเครือเสือ้อเนาะ แต่เส so right. ือกที่ไอ้กระเจ้าปลูกไว้มันจะมีย้อยมีฮะลงมามีความสวยงามมีความสวยงามนี่ก็เป็นทังพี่น้องเวียดนามเฮาพี่น้องเวียดนามมาเบิ่งมาเที่ยวมาชมนมีปายมีกบอนให้ถ่ายรูปเนาะบ่อนี้เนาะสงดดสิเลื่อมได้บ่งามปานดนี่ ได้มาได้มาถ่ายหูบสนิจะงาเนาะอันนี้ถือว่าจุดวางเครื่องวางคองบอลมาถ่ายหูบอันนี้ถือว่าเปลี่ยนทางออกแล่เนาะทางออกทางออกจุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่ว่าเ่นขายปีเนาะมีราคา10พ0 0กีบได้เบิ่งแต่สันลมส,มสม30 0ันกีบได้ขึ้นเบิ่งสันถึงแล้วก็ 40,000คกิปจะได้มีครื่องดื่มข้างย่างนำที่ว่าขาพเจ้าได้ถ่ายวิดีโอนับแต่ทางในออกมาทางนอกเนาะท่านใดบ่ท่านได้เบิ้งกัมาเบิ้งคลิปนี้ก็ได้อยู่เฮือนจันทร์มรดกหลวงพระบางอันนี้จะขึ้นไปทางพ้ซีเนาะทางย่างลงมามาทางนี้จะเป็นทางวัดเสียงม่วนเนาะวัดเสียงม่วนทางนี้เนาะเอามดน,นี่ก็ขอจบไปเพียงเยงท่านี้ก่อนท่านใด ในเบอ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามนะครับพระเจ้าได้ขอขอบใจขอขทุกท่านโชคดี